สวัสดีครับวันนี้พบกับ OhHo Toys นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Figuarts ZERO นะฮะกับตัว Rengoku นั่นเอง อันนี้ก็จะมาเป็นชุดอีกตัวหนึ่งนะฮะของงาน เอฟ แซด ซึ่งเราก็รีวิวกันไปหลายตัวแล้ว อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะด้านข้าง นี่ด้านหลัง ตัวนี้จะมีหัวเปลี่ยนให้หัวหนึ่งด้วยอีกด้านหนึ่ง นะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ่า ชุบ อ่าในกล่องก็คือจะมีเป็นพลาสติกใส อ่าคลุมมาอีกทีนึงแบบนี้ นี่นะฮะ นี่เรามาแกะดูกัน อ่าตัวในกล่องนะฮะก็คือจะมีเป็นห่อด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ จะมีพลาสติก อย่างนี้ ใส่อยู่ส่วนต่างๆของตัวนะฮะนี่ จุ๊บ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  อืม อ่าอันนี้ก็จะคือจะมีเป็นหน้าเปลี่ยนสองหน้าคือหน้า อ้าปากกับหน้าหุบปากนะ <laughs> แบบนี้ อันนี้เราจะไม่โชว์ตัวหน้านี้แล้วกัน ผมโชว์แค่หน้าเดียวเนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บกล่องอันนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ ก็คือจะมาเป็นลักษณะตัวติดกันหมดเลยนะฮะ ไม่ได้มีส่วนที่แยกออกมานะฮะ ตัวชุดเนี่ย อ่า ตัวผ้าคลุมของเขาข้างนอกจะไล่เฉดนะฮะ จากขาวเหลืองส้มออกมา จะไล่เงาเห็นชัดเลย แต่ว่าถ้าเป็นด้านในเนี่ย ตัวเสื้อด้านในจะเป็นขาวล้วน แล้วก็จะเป็นเหมือนช่วงปลายจะเป็นสีแดงอย่างเดียว นี่นะฮะ ส่วนชุดก็คือจะเป็นดำปกตินะฮะ ไม่ได้ไฮไลท์ ตัวหน้าก็ปกติสีผมจะเฉดไฮไลท์ให้นิดนึง นะฮะ จะมีแบบ สีส้มๆแจมๆ ตรงส่วนสีเหลืองอยู่นิดนึงเป็นไฮไลท์นะฮะ แล้วก็ ปลายผมจะเป็นสีแดงตามปกติอยู่แล้วนะฮะ เรนโกคุอันนี้ ตัวดาบ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่ ตัวดาบก็จะอันนี้แกะไม่ได้นะฮะ ติดอยู่กับมือเลย นะ นี่มีตัวอักษรเหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะฮะ ตัวไฟเนี่ย มันจะเริ่มจากฐานเนี่ยจะเป็นสีแดงนะ แล้วก็ไล่เงาขึ้นไปเป็นสีอ่อนอ่าเห็นปะ มันจะไล่แบบสีขึ้นไปเลยจะเป็นไฟใส แล้วก็ไล่สีขึ้นไปนะฮะ แบบนี้ นี่ รายละเอียดก็เหมือนเดิมฮะ Figuarts ถือว่าเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างโอเคเลย คือการลงสีการออกแบบท่าทางแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย มันถือว่าดีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เนี่ยให้เราดู นี่ สุดยอดนะฮะ สุดยอดเลย สวยงามนะฮะตัวนี้นี่ อ่าอันนี้ความสูงนะ มันจะอยู่ที่ อ่าปลายดาบมันจะสูงสุดนะ ก็เดี๋ยววัดที่ปลายดาบเลย อยู่ประมาณ สิบแปด เซนนะฮะ นี่ปลายดาบตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบแปด เซน ก็ มันไม่ได้สูงอยู่แล้วไอ้ Figuarts แต่ว่ามันได้ความอลังการของพวกเอฟเฟกต์นะมาเลย นี่ คืออันนี้จะเป็นแบบนี้ ตัวฐานก็คือจะเป็นตัวไฟของเขาเลยนะ มันจะไม่ได้แบบมีฐานกลมๆแบบ Onepiece หรือว่าดราก้อนบอลนะฮะ อันนี้คือใช้เอฟเฟกต์ของมันเองเป็นฐานไปเลย โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับงาน Figuarts ZERO นะฮะ กับ Rengoku Kyojuro นั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะ ที่ร้านเรายังพอมีเหลืออยู่ ถ้าใครชอบวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OhHo Toys ของเราด้วยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ